ทำนายความฝัน ฝันเห็นตู้ล็อกเกอร์แปลว่าอะไร ท่านใดก็ตามที่เพิ่งจะเข้ามาดูดวงในช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์เป็นครั้งแรก เอ๋ขอฝากกด Subscribe ถ้าถูกใจช่วยกดแชร์ด้วย กรุณากด Subscribe นะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดที่ตัวกระดิ่งค่ะ ฝันเห็นตู้ล็อกเกอร์แปลว่าอะไร มีความอิจฉาริษยา ถูกนินทาว่าร้าย การร่วมมือกัน คุณมีศัตรูค่ะ มีคนอิจฉาริษยานะ Letting go ค่ะ เมื่อประตูบานหนึ่งปิดนะ ประตูบานหนึ่งจะเปิด คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาที่ตัวเองมี การที่คุณฝันเห็นตู้ล็อกเกอร์เนี่ย มันแปลได้ว่าอันนี้หมายถึงความริษยานะ comparison การเปรียบเทียบ ความอิจฉาริษยา การนินทาว่าร้าย ฝันเห็นตู้ล็อกเกอร์แปลว่ามีคนน่ะรวมตัวกันน่ะ ใส่ร้ายป้ายสีเพราะอิจฉาริษยาที่ท่านน่ะโดดเด่น ฝันเห็นตู้ล็อกเกอร์แปลว่ามีคนรวมกลุ่มกันน่ะ อิจฉาที่ว่าท่านเนี่ยเป็น the master เป็นผู้ที่มีบุคลิกอันโดดเด่น มีคนรวมตัวกันใส่ร้ายป้ายสี ตั้งวงนินทาว่าร้าย มีคนรวมตัวกันใส่ร้ายป้ายสี ตั้งวงนินทาว่าร้ายเพราะอิจฉาริษยาที่ท่านโดดเด่นกว่า อันนี้เป็นความริษยานะ เหมือนต้นไผ่อิจฉาต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กอิจฉาต้นไผ่ คุณจะสมหวังในความรักนะ คุณจะสมหวังในความรักค่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่อุปถัมภ์ คุณจะได้เจอเนี่ย kindness partnership ก็คือคุณจะได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรัก คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ค่ะ คุณจะมีบริวารที่ดีนะคะ นี่เป็นน้องหมานะคะ เมื่อประตูบานหนึ่งปิดประตูบานหนึ่งเปิดให้คุณน่ะ let's go ได้เลยค่ะ ถ้าคุณน่ะอยากจะไปทางเนี้ย แต่ประตูมันปิดนะ คุณก็ไปประตูอื่นได้ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ค่ะ เลขนำโชค 198 198